องค์การบริหารส่วนตำบลไตรตรึงษ์จัดโครงการธนาคารสุขภาวะ รับฝากสุขภาพและความดี ที่องค์การบริหารส่วนตำบลไตรตรึงษ์ อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร นายประสิทธิ์ อินทโชติ นายอำเภอเมืองกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการธนาคารสุขภาวะ รับฝากสุขภาพและความดี สร้างองค์กรแห่งความสุขผ่านกิจกรรมโครงการธนาคารสุขภาวะ รับฝากสุขภาพและความดี ฝากสุขภาพกาย ฝากสุขภาพจิต รับฝากความดีที่ทำเพื่อให้การดำเนินงานตามการประเมินดัชนีวัด ความสุขในการทำงานของบุคลากรในการทำงาน และการส่งเสริมให้บุคคลทั่วไปได้ประโยชน์จากการออกกำลังกาย โดยมีนายวสันต์ อินจันทร์ กำนันตำบลไตรตรึงษ์ พนักงานอบต.ไตรตรึงษ์ ผู้ใหญ่บ้านให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ด้านนายดำรงค์ มหาวงศ์ ปลัดปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไตรตรึงษ์ เปิดเผยว่าเป็นโครงการเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ดำเนินกิจกรรมกำจัดผักตบชวากรองน้ำเสียเป็นน้ำใสด้วยผักตบชวา และนำผักตบชวามาทำปุ๋ยรวมถึงการออกกำลังกายเพื่อสร้างความแข็งแกร่งของร่างกาย เพื่อให้บุคลากรและประชาชนได้ผ่อนคลาย เสริมสร้างจิตใจ ทั้งนี้ธนาคารสุขภาวะรับฝากสุขภาพและความดีมีกติกาการรับฝากความดีโดยการบริจาคโลหิตบริจาคอวัยวะการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์การบริจาคทรัพย์การร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จะมีคะแนนสะสมแต่ละครั้ง โดยกติกาการถอนครบ หก เดือนเมื่อทุก ห้าร้อย คะแนนสามารถถอนเพื่อลุ้นจับรางวัลแหวนทองได้ ส่วนทุก สามร้อย คะแนนสามารถถอนเพื่อแลกเมล็ดพันธุ์พืช หรือต้นไม้ได้หรือน้ำปุ๋ยจุลินทรีย์ได้